ยาวๆได้เลยครับ
เจาะจะยาวได้ด้วยเหรอ
ไปได้เลยครับ
ว้าว
2 มิล
ผมจะเจาะรู 30 มิลกับเหล็กหนา 3 มิลนะดูซิว่าเจาะได้ง่ายหรือเปล่าไอ้นี่เป็น ดอกเจาะที่เขาเรียกโฮซอรุ่นใหม่ชื่อว่า Expert ว้าว ลองดูลองดู นะ
ใช้ไอ้ใบที่ใช้เป็นอะไร
นะในนี้นะ
ได้เลยครับ ยาวๆได้เลยครับ
เจาะจะยาวได้ด้วยเหรอ
ไปได้เลยครับ
ว้าวโอ้โหสุดยอด สุดยอดผมปกติแบบที่บ้านผมเนี่ยผมจะเจาะแล้วผมจะหยุดเป็นพักๆไม่ให้ดอกมันเสียแต่เขาบอกดอกรุ่นนี้เนี่ยเจาะยาว max speed ได้เลย ชอบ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  อันนี้มีขายใช่ไหมที่เนี่ย นี่เป็นดอกเจาะรุ่นใหม่เขานะครับชื่อว่า Expert Expert อันนี้เป็นโฮซอ28 มิล นี่ เขาบอกว่ามันจะเจาะกินได้ดีกว่าทนความร้อน